สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ดิฉันแก้มพิมพิตาโยเทียธิธร ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการแผ่นพลาสติกปูบ่อทาราค่ะ
สวัสดีครับผมเดียวนะครับ สว่างสวยดีนะครับ ที่ปรึกษาด้านการเงินและการประกัน ตัวแทนบริการจากบริษัท เอ ไอ เอ ครับ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศงานปราจีนบุรี Business เอ ไอ Connect สองพันยี่สิบห้า ที่จัดโดยกลุ่มธุรกิจ BNI Aurora ค่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับข้างในงานจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้เข้าไปดูในงานกัน เชิญเลยครับ
ไปกันเลย
และเราก็มาเจอกับพลาสติกปูบ่อทารานะครับ สวัสดีครับพี่โน้ต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่โน้ต
อ่าได้ครับโน้ตครับอ่ากรรมการผู้จัดการแผ่นพลาสติกปูบ่อทารา เราเป็นผู้นำด้านการผลิตจำหน่าย และติดตั้งแผ่นพลาสติกประเภท HDPE LDPE แผ่นใยสังเคราะห์ Geotextile ที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมและการเกษตรนะครับ เช่นงานปูบ่อน้ำ บ่อเลี้ยงปลา บ่อสวยงาม นากุ้ง นาเกลือ โคกหนองนา ไบโอแก๊ส แล้วก็ปูรองกันสารเคมีกันซึมต่างๆ บริษัทเราได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ที่ใช้ในการผลิตนะครับ แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าชั้นนำมากมาย เช่น ซี พี เอฟ เอส ซี จี แล้วก็โรงงานมิตรผลเป็นต้นนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็เราจะมีอ่าบริการให้คำปรึกษาออกมาตั้งงานฟรีทุกขั้นตอนครับ
โอ้โห จริงๆก็คือครบวงจรเลยนะครับเรื่องของการเรื่องของการปูบ่อแล้วทั่วประเทศด้วย
ใช่เราเราทำครบวงจร ทั่วประเทศด้วยครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วย
นี่โอ้โห โอ้โห ประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วยนะครับ และพลาสติกปูบ่อทารานี่อยู่ที่ปราจีนบุรีนี่เลย
ปราจีนบุรีโรงงานผลิตเองโดยตรงครับ
นะครับ โอ้ติดต่อพี่โน้ตได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากเจอพี่โน้ตนะครับ
ได้
ก็อย่าลืมนะครับ BNI Aurora นะครับ เราสามารถมาทำธุรกิจร่วมกันได้นะครับ และโบราณว่าไว้
อย่าหวังน้ำบ่อหน้าครับ แต่พลาสติกทาราหวังครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อนี้หรือบ่อหน้า หากคิดจะปูบ่อคิดถึงแผ่นพลาสติกปูบ่อทาราครับผม
สุดยอดครับ